ยี่สิบหก มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด หนึ่งเดือนให้หลังจากเหตุการณ์ธรณีพิบัติคลื่นยักษ์สึนามิ เหล่าบรรดาผู้มีจิตกุศลทั้งหลายจึงได้มีการจัดงานบำเพ็ญมหากุศลแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญแก่ผู้เสียชีวิต เพราะต่างมีจุดประสงค์เพื่อที่จะให้เหล่าดวงวิญญาณของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วได้ไปสู่สุคติ
พิธีการเชิญวิญญาณตรงนี้นะครับมีมานานมากแล้วนับเป็นร้อยเป็นพันปีที่ประเทศจีนเขาก็ทำกันนะครับก็เชื่อว่าวิญญาณเนี่ยบางครั้งเขาก็ยังไม่ได้ไปไหนวนเวียนตกค้างเป็นห่วงคนที่อยู่ข้างหลังเขาก็ไม่ยอมไปไหนนะครับจึงจะต้องมีการอัญเชิญมาแล้วก็ทำบุญทำกุศลมาแล้วก็ให้เขาเนี่ยไปสู่ที่ชอบที่ชอบเราจึงจะต้องมาทำบุญทำกุศลเป็นค่าเดินทางให้เขาเนี่ยไปเกิดในภพภูมิที่ดีขึ้นดีขึ้นครับ
สวัสดีครับคุณป๋องคุณหนุ่มครับตอนนี้ผมยืนอยู่ที่อบตบางม่วงนะครับซึ่งข้างในอบตบางม่วงนี้มีพิธีการนะครับที่จะทำพิธีการส่งดวงวิญญาณนะครับอัญเชิญดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์นะครับซึ่งกระทำโดยมูลนิธิต่างๆนะครับที่สำคัญมาถึงเจ็ดประเทศด้วยกันเลยนะครับเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งผมจะพาคุณป๋องคุณหนุ่มไปดูนะครับว่าข้างในเนี่ยเขามีพิธีการพิธีกรรมอย่างไรบ้างน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับเชิญเลยครับ
พิธีบำเพ็ญมหากุศลแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญแก่ผู้เสียชีวิตจากภัยพิบัติในครั้งนี้ ได้จัดขึ้นที่จังหวัดพังงาด้วยความร่วมมือของสมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กก่าแห่งประเทศไทย กับองค์กรเต็กก่าจากนานาชาติอีกเจ็ดประเทศอันได้แก่จีนฮ่องกงมาเก๊าไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียและลาว โดยจัดให้มีพิธีสวดมนต์เซ่นไหว้โปรดดวงวิญญาณตามแบบอย่างธรรมเนียมประเพณีของชาวจีน ซึ่งเรียกว่าเป็นการร่วมใจของเพื่อนมนุษย์จากหลายเชื้อชาติไว้ด้วยกันเลยก็ว่าได้
ชาวสมาคมคุณธรรมหรือชาวสมาคมเต็กก่านะฮะแห่งประเทศไทยพร้อมกับชาวสมาคมเต็กก่าทั่วโลกนะฮะให้มาร่วมกันสวดมนต์บำเพ็ญกุศลรวมจิตสำรวมใจถือศีลกินเจสวดมนต์อุทิศพร้อมกับทำพิธีโปรดวิญญาณนะฮะในเวลาครบรอบหนึ่งเดือนเราก็ได้แบ่งทีมงานออกไปเป็นสายต่างๆในประกอบพิธีก็เพื่อจะมาอุทิศส่วนกุศลเพื่อให้ดวงวิญญาณนะได้มีความสงบแล้วก็ไปสู่สุคติ
ในส่วนของพิธีกรรมบริเวณที่ประกอบพิธี ชาวสมาคมสหพันธ์การกุศลเต็กก่านานาชาติทั้งเจ็ดประเทศ ต่างประกอบพิธีมหากุศลไปตามประเพณีวัฒนธรรมของแต่ละเชื้อชาติ ขณะเดียวกันกับที่ขบวนคณะสงฆ์นานาชาติในเครือเต็กก่า ได้เริ่มออกเดินทางไปประกอบพิธีโปรดวิญญาณตามจุดต่างๆที่ประสบภัย ซึ่งในการประกอบพิธีครั้งนี้สมาคมเต็กก่าประเทศมาเลเซีย ได้ส่งม้าทรง สุภาพสตรีคู่หนึ่งเข้าร่วมขบวนมาประกอบพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณด้วย ซึ่งสิ่งนี้เองที่แสดงว่า มนุษย์เราไม่ว่าจะเกิดมาต่างเพศหรือว่าต่างเชื้อชาติก็สามารถที่จะมีความเชื่อความศรัทธาที่จะทำสิ่งต่างๆร่วมกันได้
คุณผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดย่านยาวครับ เป็นวัดที่ศูนย์รวมศพที่สำหรับว่าจะตรวจสอบพิสูจน์ ดี เอ็น เอ หรือว่าศพที่ญาติตามหาแต่หาไม่พบเนี่ยเขาจะมาตรวจอยู่ที่นี่ ที่นี่จะเป็นศูนย์รวมของศพประมาณพันกว่าศพนะครับ
วัดย่านยาวหรือวัดนิกรวราราม ที่แห่งนี้นับว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่เชื่อกันว่ามีดวงวิญญาณจำนวนมากวนเวียนอยู่ จึงจะเป็นอย่างยิ่งที่คณะสงฆ์นานาชาติจะต้องทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้ประสบภัยเหล่านั้น ที่วัดย่านยาวแห่งนี้ศพจำนวนนับพันได้ถูกเก็บไว้เต็มพื้นที่ของศาลาวัด และถ้าย้อนกลับไปหนึ่งเดือนที่ผ่านมา คุณไทยได้บอกกับทีมงานของเราว่า ภาพที่เขาได้เห็นในตอนที่ได้เข้ามาช่วยเก็บศพนั้น เป็นภาพที่น่าเวทนายิ่งนัก ศพจำนวนมากได้ทยอยผ่านประตูวัดเข้ามาอย่างไม่ขาดสาย พิธีอัญเชิญดวงวิญญาณของผู้ประสบภัยพิบัติจากคลื่นสึนามิยังคงเดินหน้าต่อไปในหลายๆพื้นที่ จนไปถึงบริเวณชายหาดหน้าลาฟลอรารีสอร์ท เราก็ได้พบกับกลุ่มทหารชุดกู้ภัยทางน้ำ ซึ่งทางรายการได้เคยนำเสนอไปแล้วครั้งหนึ่งว่า กลุ่มทหารชุดกู้ภัยทางน้ำชุดนี้เคยขอให้ทางคณะสงฆ์ช่วยบอกตำแหน่งของเรือทหารที่จมหายไป และก็ได้พบเรือลำดังกล่าวในวันที่ สิบเก้า มกราคม ตามตำแหน่งทิศทางที่องค์เซียนซือได้บอกไว้อย่างน่าอัศจรรย์
เคลียร์กัน สีหอสีใส่แบบ ทางนี้เขาเรียกทิศอะไรอะ ทิศนี้ทิศอะไรอะ
ตะวันตกเฉียง
ทิศอะไรทิศนี้
ตะวัน
ให้แน่นะเราเราดูดูไว้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวทิศเหนือตะวันตกเฉียง
ดูดูไม้กีดูไม้กีของ
ไม่ได้ดูให้ดี
เหนือนี่นี่ตะวันตก
ทางที่ตรงไปอะ
คุณผู้ชมครับ ตอนนั้นนะครับเรือต่อสองหนึ่งห้านะครับที่ถวายราคาได้จมไปหนึ่งลำนะครับ ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ กว่าวันที่จะค้นพบเรือลำนี้ว่าอยู่ตรงไหนนะครับ และตอนนี้ ทางกองทัพเรือเจอแล้วนะครับว่าอยู่ตรงไหน เดี๋ยวผมจะไปดูครับว่าลักษณะสภาพเรือเป็นอย่างไรครับ
เราได้ร่วมเดินทางออกไปกับทหารชุดกู้ภัยทางน้ำเพื่อไปดูจุดที่เรือลำดังกล่าวจมอยู่ แต่สิ่งหนึ่งที่ยังคงเป็นคำถามค้างคาใจพวกเราทุกคนนั่นก็คือ ทำไมถึงพบเรือที่จมอยู่ในทิศทางที่องค์เซียนซือได้บอกไว้ นั่นอาจจะเป็นเพราะความบังเอิญหรืออาจจะเป็นเพราะอิทธิฤทธิ์จากสิ่งลี้ลับเราเองก็ไม่อาจที่จะสรุปได้ และเมื่อดวงอาทิตย์ใกล้ที่จะลับขอบฟ้า ขณะที่คณะทรงเดินทางไปทำพิธีบริเวณชายหาดหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่ง คุณไทยก็ได้เล่าถึงประสบการณ์ในการกู้ซากศพณบริเวณนี้ ซึ่งเป็นจุดที่ลำบากมากที่สุดจุดหนึ่งเลยก็ว่าได้
ศพจะมาลอยอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลย แล้วพวกเราเนี่ยก็ช่วยกันเอาศพขึ้นเอาศพขึ้น แล้วก็ลากแล้วใช้เรือของ กองทัพเรือ ลากเข้าฝั่งมาแล้วเราก็ยกจากจากเรือขึ้นมาบนฝั่งตรงนี้ ตรงที่ชายหาดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ เราเอาใช้วางผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ประมาณเกือบห้าสิบศพนะครับที่วางอยู่บนชายหาดแห่งนี้
แม้เวลาจะผ่านไปถึงหนึ่งเดือนแล้วก็ตาม สีหน้าและน้ำเสียงของคุณไทยนั้น บ่งบอกว่าภาพเหตุการณ์ความสูญเสียต่างๆที่เขาได้สัมผัสจากสถานที่แห่งนี้ ยังคงติดตาอยู่ในความทรงจำของเขา ราวกับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพิ่งจะผ่านพ้นไปได้ไม่นาน
ครับคุณผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกตรงหนึ่งนะครับที่หนึ่งที่เรายกศพ ที่เราเจอขึ้นมา ขึ้นมาแล้วเราใช้ไม้เนี่ยนะครับไม้กระดานแผ่นนี้นะครับเนี่ยยังอยู่เลยครับ รองเอาไว้รองศีรษะเขาไว้พอน้ำพอน้ำทะเลซัดมาปึ้งแล้วก็หยิบเขาขึ้นมาวางวางเสร็จครบปุ๊บเราก็ยกแผ่นกระดานเนี่ยเอาศพเนี่ยไปพักไว้ข้างบนและเอาไปรองไว้ที่แผ่นกระดานอันนี้ นี่ฮะยังอยู่เลยฮะเวลาผ่านไปเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยไม้สองแผ่นนี้ยังอยู่เลยถ้าผมไม่ได้ไม้สองแผ่นนี้ช่วยไว้โอ้โหไม่มีทางเอาศพขึ้นมาจากในน้ำได้เลย
ภาพของผู้เสียชีวิตและภาพแห่งความสูญเสียนี้เอง ที่เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้คุณไทยได้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครกู้ภัย ทั้งนี้เพราะเชื่อว่าจะสามารถช่วยแบ่งเบาความทุกข์โศกและคราบน้ำตาจากผู้สูญเสียไปได้ไม่มากก็น้อย เวลา สิบแปดนาฬิกาขบวนคณะสงฆ์ทั้งหมดกลับเข้าสู่บริเวณพื้นที่ประกอบพิธีงานบำเพ็ญมหากุศล เพื่อร่วมกันแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลสวดมนต์นำวิญญาณให้แก่ผู้เสียชีวิตจากคลื่นยักษ์สึนามิ จากนั้นผู้เข้าร่วมพิธีทุกเชื้อชาติต่างร่วมกันจุดเทียนไว้อาลัยให้กับเหล่าดวงวิญญาณ และนำไปวางไว้รอบๆอนุสรณ์ประติมากรรมคลื่นยักษ์สึนามิ อนุสรณ์ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องย้ำเตือนให้คนรุ่นหลังได้รู้ว่า แม้ครั้งหนึ่งคลื่นพายุร้ายจะได้เคยพัดโหมกระหน่ำและพรากเอาชีวิตผู้คนนับหมื่นนับแสนไป แต่มันก็ยังเทียบไม่ได้กับคลื่นน้ำใจจากผู้คนทุกเชื้อชาติ ทุกศาสนาที่ไม่ทอดทิ้งกัน ไม่ว่าผู้ประสบภัยเหล่านั้น จะคงเหลือเพียงดวงวิญญาณ แต่ทุกคนก็ยังจะร่วมกันสร้างกุศลอุทิศผลบุญ เพื่อให้วิญญาณของผู้ที่ล่วงลับเหล่านั้น ได้เดิน